สำหรับไฮไลท์ของงานก็คือ Show Bag คือเขาจะมีของขายหลายอย่างนะเพื่อนๆ ใส่ในถุงเดียวกันจ้ะนี่จ้ะเป็นของเล่นก็มีนะจ๊ะ ของใช้ก็มีเสื้อผ้าก็มีจ้ะนี่จ้ะ เริ่มจากตรงนี้ไปนะ นี่จ้ะ จะมีของเล่นต่างๆ นี่จ้ะ จะมีหลายแบบจ้ะ นี่จ้ะ เครื่องสำอางก็มีนะจ๊ะ เขาก็ได้หยิบ แล้วมาคิดราคาว่า อันนี้เท่าไหร่ อันนี้30นะ อันนี้คือ30เหรียญจ้ะ นี่จ้ะ ขายหมวก ของเล่นจ้ะ จะคล้ายๆงาน Easter Show นะ แต่เล็กกว่าแค่นั้นเองจ้ะ นี่จ้ะ จะมีถุงหลายแบบนะจ๊ะ แล้วแต่จะเลือกว่าข้างในของข้างในมีอะไรบ้าง นี่เป็นไฮไลท์ของงานเลยนะ Show Bag เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีนี่จ้ะ นี่จ้ะ ชุด เป็นแถวเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ขายของเด็กเล่นจ้ะ ตุ๊กตา นี่จ้ะ นี่ก็จะมี จ้ะ มีทั้งแถบเลยนะจ๊ะ ร้านนี้คนเยอะหน่อยจ้ะ อันนี้เป็นพวกขนมนะจ๊ะ ลูกอมต่างๆ เข้ามาส่วนนี้จ้า ร้านนี้ใหญ่มากเลยนะ Show Bag Warehouse จ้ะ ที่มี วันนี้วันสุดท้ายอาจจะลดราคาหน่อย นี่จ้ะ ขายของเยอะมากเลย ของกินนี่จ้ะ นี่แหละคือไฮไลท์ของงาน ที่เขาบอกว่า show bag show bag เด็กก็ได้ชอบเขาถึงจ้ะ จ้าหมดแล้วจ้ะ show bag